เห็ดอย่างนี้เห็ดถั่วเลี้ยงตีนี้นะ
เป็นเรื่องจ้า
เอ อเห็ดถั่วเลี้ยงจ้า อืมงามดีแท้ป่ะเนาะ ล้างแล้วตีนี้นะไปมกได้เลยตีนี้นะ
เอาไปล้างอีก
ล้างจากหน่อยเยอะหน่อยจ้า อืมผักอีตูจ้าคาจ้าผักเสี้ยวจ้า <laughs> ขายดีบ่
ให้ดีจ้า
ขายดีอยู่จ้าเจลจ้าอืมอาหารบานๆพี่น้องมกอย่างนี้นะมกอย่างนี้นะ
หมกหน่อไม้สดจ้า
หมกหน่อไม้สดจ้าแกงปีจ้าอาหารลาวๆจ้า
แกงปี
แต่คนขายนี่เป็นคนกรุงเทพใช่ไหมคะ <laughs> มาอยู่จะได้นานหรือยังคะมาอยู่ภาคอีสานเนี่ย
มาอยู่ไฮโดน
มาอยู่ไทยโดนแล้ว <laughs> แม่ค้ามาอยู่ไทยโดนก็เลยทำกับข้าวลาวๆเป็นจ้ะ นั่งตุมก็มีนั่งสดก็มี ภาพยนตร์ครับภาพยนตร์ครับผม เอามื้อนี้คือเป็นผู้บ่าวมาค่ายนะ
ไปซื้อของอะไรอย่างวัน
แมง
โอ้ เพิ่นไปซื้อของก็เลยมาไล่แมงวันให้กับบ่ได้เสาตีนเสามือเนาะตั้งแต่ท่านมาค่ายนั่นนะ
ดีจ้ะ
<laughs> ดีจังบ่ได้เสาตีนเสามืออาหารบ้านๆเฮาพี่น้อง นี่นะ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  อืมไปต่อครับไปต่อเบิดแล้วเนาะบักคอนะบักคอเบิดแล้วเนาะ
ครับ
เดือนสามเดือนสี่พุทธิ
ครับวันนี้เดือนสิบเองครับคอไก่ครับ
โอ้เดือนสิบเปียงมีบักคอไก่อยู่
ครับเข้าประดับดินครับ
โอ้เขาประดับดินนี่บักคอไก่เดี๋ยวพี่น้องเตรียมเด้อผู้ใดสิใหญ่เขาซักใหญ่เขาประดับดินเดือนสิบเพลงเจอกันครับผม
ครับตอนนี้บักครัวครับ
ครับผม มุมนี้บักหอยครับป๊าดหอยคือไรใช่ปะ ป๊าด อืม
หอยจ้าหอย
หอยตากทีนี้นะ
หอยตาเขื่อนจ้า
เขื่อนมาแต่เขื่อนได้อะ
ขอนแก่นจ้า
โอ้เขื่อนอุบลราชธานี
ขอนแก่นเนี่ยจ้า
เขื่อนบ้านขอนแก่นเนี่ย
ว่าขอนแก่นอุบลรัตน์นะจ้า
ขอนแก่นอุบลราช <laughs> ก็ไปเป็นเขื่อนบ้านขอนแก่นนี่จะตกว่าเขื่อนอุบลราชทงเท่าไดนี่นะ
อันสามห้าสามโลร้อยจ้า
สามห้าสามโลร้อยโลละร้อยจ้าโลละร้อย
สามโลร้อยจ้า
สามโลร้อยจ้าโลละสามห้าจ้าอืมหน่วยบักหน่วยบักใจพี่น้องงามดีจังสวยรวยดีจริง
หอยปีนี้นะจ้าบ่แม่นหอยเก่าจ้า
เออห้อยปีนี้จ้า
หอยเก่ามันตายไปเสียแล้ว
ห้อยเก่าตายหมด <laughs> ห้อยใหม่ๆจ้าบ่แม่นห้อยเน่าได้จ้าหอมดีจ้าห้อยหอมจ้าห้อยตากกับหอยตากเออเขาเจ้าไปพัดเขาเจ้าไปแกงหอยตากแซ่บกว่าพี่น้อง
ไปผัดไปซัว
ไปพัดไปสัวสัวหอยตาก
ซัวใส่กินจ้า
จ้า เนาะ
จ้า
แซ่บเก่งจ้ะ มุมนี้มามุมนี้ เห็ดจ้าเห็ดจ้าเห็ดบันหอยโตกเห็ดนางฟ้านางลมเห็ดค้อนข้าว ปลอดสารพิษไอ้แม่เราขายของปลอดสารพิษ บัก บัวหมากบัวด้วยโอ้มีปูห้อม
ปูจ้าปูปูไม่ตกค่ะ
ครับ ปูห้วยโตกดิ้นดาวๆอยู่เลยครับผมระวังปูหนีบอีปีอีปีอีปีโอ
มันจะหนีบคนพูดนั่น ไอ้ชนอีปูแล้วก็นั่น อะไรชนอีปูแล้วใหญ่
ปูครับปูดิ้นดาวนาวอยู่ครับผูมปูสดสดครับปูสดสดอืมโลเท่าไหร่นะแม่
ป นะ โลละแปดสิบบาทจ้า
โลละแปดสิบบาทจ้า มาเด้อพี่น้องเด้อตลาดหน้าไปรษณีย์ครับตลาดหน้าไปรษณีย์ตลาดลอตเตอรี่ทุกวันที่ห้าและวันที่ยี่สิบเจอกันตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อ โอ้มื้อนี้ใหญ่ติกบ่มาเว้ยมื้อนี้ใหญ่ติกบ่มาเนาะ
ติ๊กบ่มาแล้วเมื่อเราไปนำคนดินเรารู้
เออไปนำบักตัวดิน <laughs> ครับ
คนดินหาเราไปแล้วอะ